พาเด็กๆมาดูผักสวนครัวของน้าออนะครับน้าออเนี่ยเด็กๆก็จะเรียกว่ายาย นี่คือต้นมะเขือเทศครับผมนี่มะเขือเทศเป็นผักสลัดผักกาดเขียว ออกหน่วยละเด้อนะเด้อ มีครบเลยครับนี่ฮะสวยมาก ทุกคนครับคลิปนี้พี่เล็กจะพาทุกคนมาชมพืชผักสวนครัวของน้าออนะครับบริเวณเถียงนาอยู่ใกล้ๆที่พักตรงนี้นะครับก็คือพืชผักสวนครัวเหล่านี้นะครับผมนะน้าออแกจะไม่ต้องซื้อจากในตลาดหรือไม่ต้องเสียเงินเลยเพราะที่นี่สังเกตดูแล้วมีครบทุกอย่างเลยครับทุกคนก็คือต้นผักอีตูเนี่ยนะครับต้นแมงลักเราเนี่ยก็มีเยอะมากเลยเพราะที่นี่เขานิยมกินแกงอ่อมกันถูกไหมผักพวกนี้ก็จะสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็มีต้นใบกระเพรานะฮะต้นใบกระเพรานี่แม้กระทั่งต้นตั้งโอแกก็ปลูกนะครับตั้งโอก็ปลูกมะเขือนะแต่หลักๆที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้นบักหุ่งนี่เองนะ <laughs> มะละกอมะละกอบักหุ่งเนี่ยฮะคือมีอยู่ทั่วไปแล้วแกก็ปลูกเยอะมากหลายต้นด้วยด้านหลังเนี่ยเป็นต้นมะเขือนะครับเนี่ยด้านหลังเป็นต้นมะเขือแต่ต้นมะเขือเนี่ยกำลังลงดินแล้วก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับยังไม่โตเท่าไหร่อันนั้นเป็นต้นหอมนะฮะต้นหอมนี่เลยครับตรงนี้ยังไม่โตเท่าไหร่นี่ นะแต่ด้านนี้ด้านนี้คือปลูกรุ่นก่อนนะครับก็จะเยอะมากแล้วก็โตแล้วด้วยนะครับเนี่ยฮะเริ่มเริ่มละเริ่มเริ่มละนี่นะครับ เยอะมากแล้วก็มีต้นดาวเรืองด้วยนะทุกคนต้นดาวเรืองต้นดอกไม้นะฮะมีแกก็จะปลูกแซมๆกันเอาไว้เพราะว่าเวลาวันพระเนี่ยเวลาไปวัดเงี้ยก็จะต้องเอาดอกไม้ไปถวายพระบ้างไหว้พระบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็มีข่าตะไคร้นะครับขมงขมิ้น มีครบเลยครับเท่าที่ดูเนี่ยคือมีครบเลยไม่ต้องเข้าตลาดเลยครับมีครบเลยนะนี่นะครับนี่เลยให้ดูนะความสดชื่นแบ่งปันกันครับ <laughs> แบ่งปันความสดชื่นอ๋อนี่เป็นผักกาดฮะแต่ผักกาดเนี่ยพอหวานๆไปแล้วมันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะเป็นผักกาดเป็นอ่าอะไรนะผักกาดแล้วก็เป็นผักสลัดผักกาดเขียว นะครับก็แซมๆกันไปทั้งหมดเลยนะฮะมีครบเลยครับ เอาพอพี่เล็กลุกขึ้นแล้วหน้ามืดว่ะเนี่ย <laughs> เพราะว่าแดดร้อนมาก <laughs> แดดร้อนอันนี้เป็นต้น ผัก อะไรนะ ต้นหอมหอมแดงน่าจะเป็นหอมแดงนะครับอันนี้ หอมแดงนะนี่พริกหอมพริกหอมอยู่นี่ครับทุกคนพริกหอมนี่พริกหอมพริกหอมอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่มีมีเอ่อเม็ดเยอะเลยพริกหอมมีเม็ดเยอะเลยอันนี้เป็นต้นมะนาวซึ่งตอนนี้มะนาวกำลังแพงเลยนะครับมะนาวเนี่ยกำลังแพงเลยก็เอ่อปลูกเอาไว้ที่นี่มีต้นมะนาวเยอะมากนะแต่มะนาวบางต้นเนี่ยก็ลูกดกมากเลยครับแล้วกินไม่ทันนู่นมะเขือกำลังออกลูกแล้วครับมะเขือนู่นอยู่ด้านในนู้นนะฮะ ออกหน่วยละเด้อนะเด้อ ออกหน่วยแล้วนะครับมะเขือเขียวนะฮะ เราเอามาทำเป็นป่นมะเขือทำเป็นซุปมะเขืออะไรพวกเนี้ยได้เลยนะครับนี่เอ๊ะแต่สังเกตเห็นสังเกตเห็นว่าใช่ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ไหมครับมีหลายต้นด้วยอ่ะ ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไว้ใส่แกงปลานะครับ ส่วนใหญ่เอาไว้ใส่แกงปลา แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ไม่เป็นไร แต่เนี้ยพอกฎหมายเขาปลดล็อกก็เนี่ยนะครับ เราก็ปลูกเอาไว้ใส่แกงปลา ไม่ได้ว่าเอาไว้เสพเอาไว้อะไรไม่ใช่นะ แต่หมายถึงว่ามันจะสามารถช่วยชูรสชาติของอาหารได้นะครับ ประมาณนึงนะก็จะประมาณนั้น นี่เลยครับ มีทั้งผักชีจีน ผักชีลาว แล้วก็เอ่อใดๆเนี่ยก็มีครบเลย นู่นบวบครับ ต้นบวบอยู่ตรงนู้นนะฮะ ต้นบวบ น่าจะเป็นบวบเหลี่ยมนะ ต้นบวบเหลี่ยม นี่เลยนะครับ บวบเหลี่ยม ก็พืชผักสวนครัวนะแกก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการดูแลเท่าไหร่ ก็ปลูกให้ให้ได้กินนะฮะ ให้ให้แบบว่าให้ได้กินเท่านั้นแหละนะครับผม นะ ก็ถ้าเกิดว่าปลูกเสร็จแล้วมันงามหรืออะไรเงี้ย เราก็ส่งตลาดได้นะฮะ ตลาดเช้าได้ก็มีคนรองรับนะครับ นี่มะเขือ มีครบเลยครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับ นี่คือต้นมะเขือเทศครับผม นี่มะเขือเทศนะ เวลาทำอาหารทำกับข้าวอย่างเงี้ย หรือส้มตรงส้มตำ ต้นแตงกวาครับทุกคนติดลูกแล้วด้วยนะฮะ แตงกวาเนี่ยเห็นไหมฮะ ติดลูกแล้วนะ นี่นะครับ ติดลูกแล้ว โอ้ ต้นแตงกวานะครับ นี่เลยนะครับ แตงกวามีลูกแล้วด้วยนะครับ ต้นเล็กๆเองนะครับ แต่ก็เริ่มติดลูกแล้วด้วยนะครับ นี่ไง อ่า สังเกตดูนะครับ ตอนนี้อากาศถึงแม้ว่าจะร้อนแต่ตอนเช้าเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ว่าอากาศดีมากนะ ที่นี่อากาศดีมากเลยนะฮะ พอพี่เล็กเนี่ยได้มาเห็นอะไรแบบนี้ก็มีความรู้สึกว่าชอบนะครับ ชอบนะฮะ มันก็สดชื่นดีอ่ะ แต่ถามว่ามาอยู่เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พร้อมถึงขั้นที่แบบว่ามาอยู่แบบเนี้ย มันก็ยากหน่อยนะครับ ยากหน่อยนะ คือเป้าหมายเรามันก็มีแหละนะครับ อยากมาอยู่ต่างจังหวัดจังหวัด แต่ถ้าดูความเป็นจริงแล้วลูกสองคนเนี่ยค่าใช้จ่ายก็สูงอย่างน้อยเนี่ย เราก็ต้องส่งให้เขาถึงฝั่งก่อนเนาะ เราถึงที่ถึงถึงจะถึงจะแบบมาใช้ชีวิตแบบ slow life ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น